วันนี้นะครับผมจะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่นะครับของอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งเป็นเขตรอยต่อของอำเภอดอนพุธกับในส่วนของอำเภอมหาราชจังหวัดอยุธยานะครับ ซึ่งที่ท่องเที่ยวแหล่งนี้ครับมันเกิดจากอุทกภัย น้ำท่วมครั้งนี้นะครับ ซึ่งทางนู้นครับเป็นทางเข้าในส่วนของวัดช้างครับคือเขตสระบุรีฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งถนนนะครับที่กำลังสร้างใหม่นะครับเป็นในส่วนของอำเภอมหาราชครับ ซึ่งตอนนี้ครับกลายเป็นเส้นทางที่ให้ผู้คนครับมาพักผ่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางเข้าครับ เนี่ยครับก็เป็นทางเข้าครับ ก็มีการปิดนะครับว่าระวังน้ำท่วมข้างหน้านะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นคอสะพานก็ถือว่าอันตรายครับ ซึ่งตอนนี้ครับ มันกลายเป็นที่ท่องเที่ยว ของชาวบ้านนะครับ ที่ได้มาพักผ่อนกันครับ เนี่ยครับขับเข้ามาครับเป็นช่องที่เขาเปิดเข้ามานะครับ นี่นะครับ ในส่วนนี้ครับก็เป็นในส่วนของเนินนะครับ ก็คือน้ำยังไม่ท่วมขังครับ ข้างในน่าจะมีการท่วมขังของน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับก็เริ่มมีผู้คนนะครับ เริ่มทยอยกันเข้ามาเที่ยวพักผ่อนนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับ นี่นะครับ ก็มีการพาลูกหลานครับ มาเดินเล่นกันริมถนนนะครับ นี่ครับ จากถนนที่เพิ่งสร้างนะครับ และยังไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ พอโดน อุทกภัยมาครับ น้ำท่วมครับ ก็เลยทำให้กลายเป็นสถานที่ที่ ใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ บางคนก็มีการหิ้วในส่วนของ ของกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออาหารมาทานครับ รวมถึงเด็กๆครับ สนุกสนานครับ เพราะเนื่องจากว่า อย่างน้อยมันก็จะมีในส่วนของขอบถนนครับ ที่จะบ่งบอกอยู่ครับ เป็นโซนที่ปลอดภัยนะครับ นะครับ ก็เป็นเด็กๆครับมาเล่นครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ก็เลยจะมีคน มาพอสมควรครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงประมาณสัก บ่ายสองบ่ายสามนะครับ ก็ยังมีคนอยู่ครับ นี่ครับก็เป็นการพักผ่อนครับของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ นะฮะก็จะมีคนเดินเก็บอะไรสักอย่างครับ เดี๋ยวผมจะลองไปถามดูนะครับ เก็บอะไรครับ เก็บอะไรครับ ไหนขอดูหน่อยเนี่ย อ๋อหอยเชอรี่ ก็ว่าเห็นก้มเงยๆกัน เนี่ยครับก็เป็นกิจกรรม กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ ในเขตพื้นที่ระหว่างรอยต่อของอยุธยากับดอนพุธนะครับ หรือสระบุรีครับ นะกิจกรรม ก็มีการ มานั่งพักผ่อนล้างรถแล้วก็มาเก็บหอยในส่วนของเนี่ยฮะ หอยเชอรี่นาเราเนี่ยครับ นะฮะ พอเริ่มเย็นหน่อยครับ ก็จะมีผู้คนเริ่มเดินทางมาครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะคือ มาดู ความสวยงามของถนนเส้นนี้นะครับ ก็มีรถจอดอยู่ หลายทาง นะครับ ตอนนี้ทุกคนต่างมีความสุขครับ แต่มีภัยอย่างนึงครับที่สอดแทรกอยู่ครับ ก็คือในเรื่องของ ขวดเนี่ยครับ ที่มาถูกกระแส น้ำพัดมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดรถยนต์นะครับ เหยียบ ขวดพวกนี้แตกครับพอแตกปุ๊บเดี๋ยวเด็กๆนะครับ ที่เล่นน้ำครับ อาจจะเหยียบแล้วได้รับบาดเจ็บได้นะครับ ซึ่งยังไงถ้าเกิดใครมาเที่ยวช่วย เก็บขวดออกด้วยนะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับ